ค่ะเรามารู้จักคำศัพท์สองคำด้วยกันที่พี่น้องถามเข้ามานะคะคำว่า โคเดม กับ รีฟาเน ใช้อย่างไรนะคะ คำว่า โคเดม ก่อนนะคะ รีฟาเน ก็คือก่อนแล้วก็ก่อนหน้านะคะ เรามาดูว่า เวลาเราใช้ใช้ยังไง คำว่า โคเดม นะคะยกตัวอย่างประโยคเช่น ฉันอยู่ที่นี่ก่อน นะคะใช้ โคเดม แบบนี้นะคะหรือ ฉัน ตอบคุณก่อนหรือฉันจะต้องตอบคุณก่อน อะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนคำว่า รีฟาเน นะคะ อย่างเช่น จะพูดว่าฉันทำกับข้าวก่อน ที่ฉันจะออกไปทำงานนะคะอันนี้คือยกประโยคให้เห็นเหตุการณ์ว่า คำว่า รีฟาเน เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับสถานการณ์และก็เวลานะคะ อย่างเช่นบอกว่า วันนี้ฉันต้องเข้านอนก่อนเที่ยงคืนอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจนะคะ ซึ่งมันก็จะมีแยกย่อยออกไปอีกนะคะว่า โคเดม มันมีคำว่า โคเดม โคเดมโคลนะคะ ถ้า โคเดม เฉยๆก็คือก่อนนะคะ โคเดมโคลหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างก่อนอื่นเลยนะคะก่อนอื่นเลยที่ฉันจะทำบางสิ่งบางอย่างอย่างเงี้ยถ้าใช้คำว่า โคเดมโคล นะคะและคำว่า รีฟาเน เนี่ยมันจะมีคำว่า รีฟาเนเช ด้วย รีฟาเนเช ก็หมายถึง ก่อนที่ฉันจะก่อนที่นะคะก่อนที่จะอย่างเงี้ย รีฟาเนเช หรือจะใช้แค่ รีฟาเน เฉยๆก็ได้นะคะ